กลับเข้าสู่รายการปากโป้งนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะจะมีเรื่องของสุขภาพมาฝากกันนะคะทราบกันอยู่แล้วว่าเห็ดหลินจือแดงจากประเทศเกาหลีเนี่ยช่วยเรื่องสุขภาพยังไงวันนี้เรามาตอกย้ำกันอีกทีนะคะขอต้อนรับค่ะคุณอุบลวรรณบุญรอดนะคะคุณพี่มนต์วันหุ่นทองคำนะคะและคุณธิติมาพรทุมพลค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปุ้ยคุณตุ๊กตา
สวัสดีค่ะ
หมอ
หมอ
หมอจิ๋ว
จิ๋ว
จิ๋ว
นะคะ
นะฮะมากันอีกแล้วนะครับเอาสิ่งดีๆมาให้คุณผู้ชมด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะช่วงนี้คนป่วยเยอะพี่หนุ่มบางที
ค่ะ
ใช่สิ
คนเราเนี่ยมันนึกจะเป็นโรคอะไรขึ้นมามันก็เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยตุ๊กตาว่าเรื่องสุขภาพจำเป็นที่ต้อง
อืม
ช่วงนี้
มาบอกกัน
หวัดเยอะเพราะว่าฝนตก่ไข้
ใช
ใช่
เฮ้ยเนี่ยฮะ
อืม
ใครเยอะนะคะหลายคนเป็นโรคต่างๆมากมายตุ๊กตาก็อยากจะมาแชร์ในเรื่องของคุณพ่อของตัวเองที่ณวันหนึ่งเราก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราตุ๊กตา
อืม
อืม
มั่นใจว่าถ้าเกิดว่าณตอนนี้คุณผู้ชมดูอยู่อะภาวนาว่าอย่าให้เป็นเพราะฉะนั้นป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะคะคุณพ่อเนี่ยนะคะป่วยค่ะคุณผู้ชมป่วยมา5
อืม
ปีโดยไม่เคยรู้ตัวเลยก็คือเป็นเบาหวานความดันหัวใจไขมันอุดตันเบาหวานที่ว่าเนี่ยน้ำตาลสูงถึง
ครับ
โอ้โห
400ซึ่งมันสูงกว่าคนปกติมากคนปกติจะอยู่ที่ประมาณ101นะคะแล้วก็คอเลสเตอรอลสูงถึง390นะคะความดันก็สูงหัวใจเนี่ยเส้นเลือดในหัวใจของเรามี4เส้นแต่คุณพ่อเนี่ยตีบไป3เส้น
ค่ะ ค่ะ
อุ้ย
ค่ะ
ตีบเลย3 เส้นค่ะ
เหลือเส้นเดียว
ใช่ค่ะในวันนั้นถึงได้ช็อกแล้วก็เข้าโรงพยาบาล
ค่ะ
เสียค่ารักษาไปเยอะมากแต่ถามว่ามันก็คุ้มกับการที่เราจะได้ชีวิตพ่อเรากลับคืนมาเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราปล่อยให้คุณพ่อแบบช็อกตายไปส่งโรงพยาบาลไม่ทันก็แย่ปรากฏ
อืม
อืม
ว่าหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมาเนี่ย
อืม
คุณหมอแจ้งเลยว่าคุณพ่อต้องทานยาเนี่ยเดือนนึงเนี่ยเป็นกำๆคือต้องบอกว่าแต่ละมื้อพ่อกินเป็น10
อืม
เม็ด
อืม
ต่อมื้อเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าพ่อเนี่ยจะกินข้าวไม่ลงเลยค่ะเพราะว่าแค่ตัวยาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยมันก็เยอะมากแล้ว
อืม
แกก็ผอมลงผอมลงทุกวันจนแกท้ออ่ะกินยาแบบนี้เดือนละ 30,000เนี่ยมันเป็นเวลาเกือบ3 ปีนะคะที่คุณพ่อทานมาจนพ่อ
อืม
อืม
บอกว่าหยุดรักษาพ่อเถอะปล่อยพ่อตายเถอะเพราะ
อืม
โอ้โห
ว่าสงสารลูกอ่ะต้องทำงานหนัก
เจ็บปวดนะฟังคำนี้นะ
ใช่ค่ะคือใครก็ตามที่แบบพ่อแม่เรามาพูดแบบนี้หรือคนที่เรารักมาพูดแบบนี้เราจะรู้สึกแบบมันแย่มาก
อืม อืม
เราก็บอกว่าไม่เป็นไรพ่อหนูจะรักษาพ่อช่างเหอะยังไงต้องรักษาเชื่อไหมคะว่าวันหนึ่งที่ตุ๊กตาแบบมันเหมือนโชคช่วยเนาะมีโอกาสดีได้ไปถ่ายรายการของเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงตัวนี้
ค่ะ
ไปสัมภาษณ์ผู้ใช้จริงเราเป็นพิธีกรหนิงเราจะรู้อยู่แล้วว่าเฟกไม่เฟก
อืม เออ
เราไปสัมภาษณ์ชาวบ้านเนี่ยเป็น10 คนที่เขาเป็นมะเร็งถึงขั้นที่3ขั้นที่
ค่ะ
4เป็นเบาหวานถึงขั้นแบบว่าฉี่ออกมาแล้วแบบมดตอมเป็น
อืม
ครับ
ไตถึงขั้นฉี่เป็นฟองนะคะแล้วก็เป็นอัมพฤกษ์เป็นความดันเป็นหัวใจทุกคนเป็นหนักมากชาวบ้านพวกนี้เราไม่มีการนัดแนะเขาก่อนว่าต้องพูดยังไงไปสัมภาษณ์เขากินจริงๆแล้วเขาดีขึ้น
ค่ะ
เราก็เอ๊ะพ่อเราอ่ะยังแบบถือว่ายังเด็กสำหรับ
ยังเบาๆอาการของคนพวกนั้นอืม
ยังเบาๆ ใช่ งั้นก็ให้พ่อกินได้สิเชื่อไหมคะคุณผู้ชมคือจะบอกว่ามันไม่น่าเชื่อมากว่าพ่อกินไปไม่ถึง4 เดือน น้ำตาลเนี่ยจาก400เนี่ยลดลงเหลือ120นะคะตอนแรกลดลง200แล้วก็มาลดลงเหลือ
อืม
20 นะคะ ส่วนคอเลสเตอรอลจาก 390 เนี่ยลดลงเหลือ 200 ความดันลดลงเส้นเลือดในหัวใจ 3 เส้นสะอาดขึ้น
อืม
เพราะว่าทุกเดือนคนที่เป็นโรคแบบนี้มันต้องไปเจาะเลือดเจาะน้ำตาลตรวจพวกไขมันอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ที่สำคัญคือค่ายาเนี่ยจาก 30,000 เนี่ยเหลือ 2,000 เราแบบคุณหมอต้องสั่งลดยาลง
อืม
จากการที่คุณพ่อได้ทานเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงตัวนี้ แล้วประเด็นคือยาตอนนี้คุณพ่อกินไม่ถึง 4 เม็ดที่คุณพ่อเคยมาออกรายการตอนนั้น
อ่าฮะ
อ้วนขึ้นแล้ว ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อแล้วเรารู้สึกดี
อืม
แล้วเราอยากจะบอกต่อเรื่องสุขภาพ แล้วก็เลยได้มีโอกาสมาบอกให้พี่ปุ้ยเนี่ยได้ฟัง
ค่ะ
อืม
พอปุ้ยฟังตุ๊กตานะคะคำถามแรกที่ถามเขาเลยว่าพ่อกินจริงหรือเปล่าเพราะบางทีเราก็เอ๊ะหรือว่ามาพูดเฉยๆค่ะ
คืออย่างเราทำรายการเราจะรู้ว่าบางทีมันจะมีการจ้างดารา
จ้างมาพูด
ใช่
มา
ใช
อ่า
พูดอะ
่
แต่ว่าตุ๊กตายืนยันว่าพ่อหนูกินจริงๆพี่แล้วก็ดีขึ้นจริงๆเพราะตอนนั้นเนี่ยตัวพี่ปุ้ยเองก็ประสบปัญหาเหมือนกันก็คือ
ไรอย่างเงี้ย
ฮะ
คุณพ่อเนี่ยช็อกหมดสติก็คือช็อกตั้งแต่เช้าเลยก่อนที่เราจะออกมาทำงานก็โชคดีที่เราอยู่ค่ะช็อกแล้วก็ตัวก็ล้มลงไปแบบ
อืม
ค่อยๆล้มลงไปเลยข้าง
อืม
ลมทั้งยืนแล้วลมทั้งยืนฮะ
ล่างเนี่ย ล้มทั้งยืนข้างล่างเนี่ยออกหมดเลยฉี่เชิดแล้วหรือออกหมดเลยปรากฏว่าเราก็ไปประคองศีรษะพ่อได้แล้วก็เรียกรถพยาบาลมา
ครับ ครับ
อืม
อืม
รับในหมู่บ้านนั่นแหละหนิงแล้วก็ปรากฏว่า15 นาทีถึงโรงพยาบาล
ค่ะ
อืม
อยู่โรงพยาบาล7 วันค่ะก็ปรากฏว่าหมอตรวจเจอว่าลำไส้เล็กส่วนปลายทำงานผิดปกติจากความเสื่อมของร่างกายนะคะแล้วเลือดมันก็ออกทีนี้พอเลือดออกหลายวันเข้าพ่อเขาไม่รู้ตัว
ค่ะ อืม
คือเขาก็มองว่าเขากินน้ำผักผลไม้อะไรเงี้ยก็คิดว่าสี
แล้วเขาก็เป็นคนแข็งแรงอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เขาไม่เป็นโรคอะไรเลยซึ่งต่างกับพ่อลูกตามากว่าพ่อพี่เนี่ยตรวจร่างกายทุกปี
อ่า
ไม่มีโรคอะไรเลยมีความดันขึ้นนิดนึงใช่เพราะว่า
ออกกำลังกายทุกวัน อืม
ตามอายุนะคะแล้วก็ปกติเนี่ยก็เป็นคนปั่นจักรยาน20
อืม
กิโลต่อชั่วต่อ
อืม
ต่อ
วัน
ต่อ
วัน
เนี่ยปั่นทุกวันทุก
วัน
อ่าฮะ
วันก็เขาก็เข้าใจว่าร่างกายเขาแข็งแรงปรากฏพอออกจากโรงพยาบาลมาสี่คือมันเสื่อมไปเยอะจริงๆก็คือพ่อเนี่ยก็จะกลายเป็นคนแก่นั่งหลังค่อม76
อืม
งอมงอม
นะอายุ76 งอมใช่ฟันก็แบบว่าไม่ไหวแล้วแล้วก็รอแบบเม่ออะ
คือจริงๆเนี่ยจากคนที่แบบดีๆอยู่ไม่สบายพวกแข็งแรงออกมาปุ๊บแต่
แข็งแรงมากใช่ ไปเลย
ทุกคนเลยอ่ะ
คือหนิงเห็นหลายคนแล้วนะที่แข็งแรงแข็งแรงอยู่ดีพอเวลาเป็นอะไร
ใช่ ค่ะ
ใช่
นี่หนักเลยนะ
หนัก
อ่า
ทีนี้อย่างเราเนี่ยอายุ 30-40 อะไรเงี้ยใช่ไหมคะเวลาออกจากโรงพยาบาลเราต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นเนี่ยประมาณ
พักฟื้น
6-7 เดือน
ค่ะ
อ่า
พ่อเนี่ยแบบแย่มากแล้วก็เลยไปถามคุณหมอเอาวิตามินนั้นทานได้ไหมเสริมพ่อเพราะตอนนั้นเขาทานเป็นอาหารเหลว
อ่า
ไม่ได้อีก
คุณหมอเนี่ยยอมตัวเดียวก็คือเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงตัวนี้แหละค่ะเขาบอกว่าเป็นสมุนไพรตัวแรกและตัวเดียวนะที่จะให้ทานเสริมอาหารเพราะตอนนั้นบรรยากาศในบ้านมันท้อแท้มากเราพยายามทุกอย่างที่จะทำให้พ่อเราดีขึ้น
อืม อืม
อืม
เพราะเขาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือค่ะ
อืม
หลังจากนั้นเราก็เลยให้พ่อเนี่ยเข้าโปรแกรม2 เดือน
ค่ะ
ก็คือทานไป2
อืม
เดือนก็เริ่มลุกขึ้นมามีความสุขลูกหลานก็มีความสุขบรรยากาศในบ้านก็ดีเนี่ยจูงจักรยานออกไปปั่นบ้าง
อืม ค่ะ
คือเขาเองเนี่ยความที่อยากจะแบบเหมือนเดิมอ่ะคนเขาแก่เนาะเขาก็อยากจะมีกำลังกายเหมือนเดิมเขาก็จูงออกไปจนทุกวันเนี่ยนะคะพ่อกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแต่ว่าเราให้พ่อเนี่ยปั่นไป น้อยกว่าเดิม ไม่อยากให้หักโหมมากซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้พ่อเนี่ยกลับ
อืม
ที่แข็งแรง
คืนมาเป็นของขวัญของคนทุกคนในบ้านเราก็จะมีความสุขก็บอกต้องกลับขอบคุณตุ๊กตามากกับหมอจิ๋วมากๆเลยที่
อืม
อืม
เอาสิ่งดีๆมาให้ที่บ้านเราค่ะ
นะฮะคืออันนี้ผมรู้พูดได้ไหมแต่ขออนุญาตหน่อยพอดีผมทานเหมือนกันจริงๆพอดีไปเจออาจารย์ดำรง
อืม อ่า
ค่ะ
ไปหาคือเป็นเจ้าของ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเป็น
ค่ะคุณหมอ
คุณหมอแล้วก็ดูเกี่ยวเรื่องคอเคอประจำให้ผมเนี่ยแหละเสร็จปุ๊บแกผมก็ไปหาไปรักษาที่คอเนี่ยแกบอกว่าคุณหนุ่มดูเป็นงงๆเลยครับผมก็บอกผมฮอร์โมนตก
ค่ะ
ฮอร์โมนเพศหายไปเลยแล้วก็เลยทำให้แบบนอนตอนคืนแล้วตื
ฮอร์โมนตก ค่ะ
เออ่
นแบบตีสี่ตื่นแล้วตีสามตื่นแล้วแล้วก็
อืม
ค่ะ
จะนอนไม่หลับอะไรเงี้ยแกก็บอกเอานี่ไปกินแล้วกันผมก็ไม่อยากเชื่อ
อืม อืม อืม
แต่มันดีขึ้นจริงๆมันดีขึ้นจริงๆเนาะ
พอไปเสร็จพอไปกินหลับอ่ะ
อืม
สบายขึ้น
หลับสนิทเลยใช่ไหมคะพี่หนุ่ม
ใช่เขาบอกเนี่ยเป็นที่เห็ดหลินจือสีแดง
ค่ะ
เขาว่าอย่างนั้น
ใช
ไม่แล้วคือเราก็ไปงงว่าจริงๆเห็ดหลินจือเนี่ยมันก็คงมีหลายสายพันธุ์
่
ค่ะ
แต่พันธุ์ที่แบบว่าเอามาใช้แล้วได้ผลจริงๆมันจำเป็นว่าต้องเป็นสีแดง
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะยังไงคะหมอจิ๋ว
ก็คือต้องเรียนให้ทุกคนทราบก่อนว่าตัวจิ๋วเองเนี่ยเรียนจบแพทย์แผนตะวันออกมาเราก็จะรู้ว่าเห็ดหลินจือที่จริงมี100 กว่าสายพันธุ์แต่สายพันธุ์ที่ดีที่สุดก็คือเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงนะคะช่วยในเรื่องของการบำรุงร่างกายก็ได้ช่วยชะลอวัยก็ได้หรือว่าคนที่เป็นโรคต้องการหาตัวช่วยเสริมก็สามารถรับประทานเห็ดหลินจือแดงได้ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันหัวใจไขมันในเส้นเลือดภูมิแพ้หรือว่าคนที่ต้องการบำรุงตับและไตก็สามารถรับประทานเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงเพื่อปรับสมดุลให้ร่างกายของคุณค่อยๆดีขึ้นได้และที่สำคัญเนี่ยค่ะอย่างที่พี่หนุ่มบอกด้วยเหตุนี้เนี่ยการรับประทานเห็ดหลินจือแดงให้ได้ผลต้องคำนึงถึงการเพาะปลูกและกระบวนการสกัดนายแพทย์ดำรงเลาหพรสวรรค์จึงนำเข้าเห็ดหลินจือแดงจากประเทศเกาหลีเข้ามาในไทยและ
อืม อืม
อืม
ที่สำคัญเรายังมีทีมงานผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้คำปรึกษายกตัวอย่างเช่นรองศาสตราจารย์ดรวิเชียรและทีมแพทย์แผนตะวันออกเพื่อให้การรับประทานเห็ดหลินจือแดงของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะหลายท่านก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าฉันรับประทานได้ไหมรับประทานแล้วจะดีต่อร่างกายยังไงบ้างก็โทรมา
อืม
อืม
สอบถามก่อนได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ที่ผมชอบคือข้างในเนี่ยนอกเหนือจากเห็ดหลินจือสีแดงแล้วนะฮะเขาจะมีการผสมวิตามินเข้าไปด้วย
วิตามินใช
ใช่ค่ะ
่
ใช่ไหมเป็นวิตามินอีใช่ป่ะคะ
ซึ่งมีหลากหลายขนาดเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่มีวิตามิน
เพราะว่าคือคนส่วนใหญ่จะยังไม่ทราบว่าเห็ดหลินจือที่จริงแล้วต้องรับประทานควบคู่กับวิตามินอีเพื่อ
วิตามินอี
ถึงจะได้ผล
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการดูด
เป็นนำ
เพราะว่าตุ๊กตาเองเนี่ยหนิงเคยคุยกับเขานานแล้วเขาก็จะลองสรรหาสมุนไพร
ซึม
ใช
ต่างๆมาให้พ่อกิน
่
อืม
ใช
ใช่ไหมแล้วก็ไอเห็ดลิ้นจือเนี่ยก็เคยเอามาให้กินเหมือนกันแต่ไม่ใช่สายพันธุ์แดงถูกไหม
่ มันไม่ เคย ใช่ไม่ใช่สายพันธุ์สีแดงเป็นสายพันธุ์อื่นแล้วก็ไม่ใช่ลักษณะของการสกัดแล้ว
อืม
ค่ะ
บางทีเราเป็นชาวบ้านเราไม่รู้ว่ามันต้องใช้วิตามินอีเป็นตัวทำละลาย
อ่า
ค่ะ
มันถึงจะได้ผลดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นขอโปร
อ่า ฉัน
ครับ
โมชั่นใช่ไหมคะ
โปร
ใช่
วันนี้เนี่ยขอคุณหมอดำรงมาแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะขอมาให้แฟนๆรายการปากโป้งนะคะเฉพาะ50สายแรกโปรแกรมทานได้2เดือนปกติ
โมชั่นใช่
3,600 บาทวันนี้พิเศษค่ะลดเหลือเพียง 2,140 บาท คิดเป็นเดือนตกเดือนละ 1,070 บาท และถ้าคิดเป็นวันวันละแค่ 35 บาทนะคะแลกกับการมีสุขภาพที่ดี เพราะฉะนั้นวันนี้จริงๆเตรียมมาให้ทั้งสองท่านด้วย
เย่
นะคะที่ 1577 หรือว่า 022903999 เดี๋ยววันนี้เตรียมมามอบให้
นี่ ยกให้จะเอาค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
จะเอาขอบคุณครับ
เดี๋ยวอันนี้เขาเอาไว้ตั้งโชว์ก่อนเดี๋ยวของที่จะ
ค่ะ
แต่ว่า
เอาว่ากันพี่หนุ่ม
อันนี้ก็เดี๋ยวมอบให้หนิงด้วย
ค่ะ
หนิงเขาไม่กินฮะมาทางนี้
ไม่ กินแม่หนิง
กินแม่หนิงกินตุ๊กตา
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
เป็นคนส่งให้แม่กินแม่กินอยู่
ใช่ใช่ให้ มอบให้หนิงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะขออนุญาตว่าถ้าเป็นสายที่
ขอบคุณค่ะ
51 เป็นราคาเต็ม
ค่ะ
ครับ
ย้ำนะคะตุ๊กตาเชื่อว่าทุกคนนะต้องมีคนที่เรารักจะปล่อยให้เป็นหนักเหมือนพ่อของเราสองคนเหรอคะถ้ายังไม่เป็นตอนนี้ป้องกันไว้ก่อนตุ๊กตาว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าจริงๆเราทำงานหนักหาเงินมาแทบตายถ้าเกิดหนึ่งเราเป็นอะไรตายไปเนี่ยคนเขาแค่หางานมา
ใช่ใช่
นี่
ทำแทน
อืม
ไงวันสองวันเนี้ยบางคนก็เงินเดือนออกแล้ว
อืม
เดือนหน้าวันพ่อวันแม่วันแม่หรือวันพ่อ
ใช่
มัน
วันแม่
วัน
แม่
วันแม่
แม่
ซื้อของขวัญสุขภาพเนี่ยให้
ใช่
เนี่ยดี
แม่ดีที่สุด
ดี
คุ้มผมบอกเลย
หนิงจะบอกให้
เพราะฉะนั้นนะคะโปรแกรมทานได้2เดือนปกติราคา 3,600 บาทวันนี้ 50 สายแรกลดเหลือเพียงแค่ 2,140 บาทคิดเป็นเดือนเดือนละ 1,070 บาทนะคะคิดเป็นวันวันละแค่35 บาทรีบโทรไปที่1577ค่ะแล้วก็ 022903999รับประกันเลยนะคะว่าดีจริงๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องแล้วก็มั่นใจได้เพราะว่าคุณหมอทีมแพทย์เนี่ยเป็นคนเจ้าของเป็นคนออกเขาเรียกว่านะ
เป็นเจ้าของ ใช
ออกค่วาม
ดูแล
ดูแลเองอ่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้ว supplement ทั้งหมดมาจากที่เกาหลีซึ่ง
นะ
ใช่ค่ะ
เกาหลีก็รู้อยู่แล้วว่าเรื่องเห็ดเรื่องโสมเรื่องอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขา
ชัดเจน
เขาชัดเจน
เป็น ผู้นำ
ใช่
พ่อเรายังดีขึ้นมาได้เราก็เชื่อว่าทุกๆคนก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองได้ค่ะ
ดีได้
วันนี้นะคะรีบโทรไปที่02นะคะ290 3999
3999ค่ะ
หลินจือมิน
ตาดิฉันแย่
นะฮะหลินจือมิน
ค่ะหลินจือมินค่ะ
นะครับ
วันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณหนิงมาก
คุณตุ๊กตาขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่หนุ่มมากค่ะ
คุณปุ้ยขอบคุณคุณหมอจิ๋วนะคะค่ะ
ค่ะ
นะครับแหมกำลังเมาส์กันเลย
กำลังเมา
นะครับเมื่อสักครู่ก็เป็นเทปที่เราบันทึกไว้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม
นะ ใช่แล้วค่ะเห็ดหลินจือแดงนะคะใครที่อยากจะมีสุขภาพดีนะคะก็โทรกันไปนะคะ
นะครับ ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณด้วยนะคะสปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะเคล็ดลับผิวค่ะแลดูอ่อนวัยนะคะจากภายในด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไทม์แคปซูลค่ะช็อปทันทีส่งฟรี 24 ชั่วโมงโทร 1781 ค่ะ
iMobile Digital TV นะครับ
ขอบคุณด้วยนะคะ East Oil ค่ะน้ำมันสกัดเย็นนะคะ5สหายค่ะเต็มคุณค่าเพื่อสุขภาพค่ะ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับสุดท้ายนะฮะวันนี้เป็นวันแม่นะครับยังไงก็อย่าลืมไปกอดคุณแม่บอกรักคุณแม่กราบคุณแม่หรือจะบอกว่าไม่จำเป็นเป็นวันนี้วันเดียวก็ได้คุณทำแบบนี้ได้ทุกๆวัน
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในวันแม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ